สวัสดีเพื่อนพ้องและน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือสิบอันดับเกมมาใหม่นะสำหรับใครที่ไม่มีเกมเล่นแล้ว หรือว่ากำลังหาเกมมาใหม่ก็สามารถดูเกมจากในคลิปนี้ได้นะ ซึ่งแน่นอนว่าเกมในคลิปนี้คือตั้งใจเลือกแล้วก็คัดสรรเพื่อนๆเป็นอย่างดีเลยนะ แต่ต้องบอกกันว่าชื่อเกมเนี่ยคือจะอยู่ในช่องคอมเมนต์แทนนะเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบเกมไหนก็สามารถหาชื่อเกมจากในช่องคอมเมนต์ได้เลยจะปักหมุดเอาไว้ให้นะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะแปลกใช่ไหมว่าโอ้ใครเนี่ย เพื่อเราจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะแน่นอนเราอยากจะรู้จักเพื่อนๆอยู่แล้วนะ มีอยู่หลายครั้งที่หลายๆคนบอกว่าโอ้ติดตามมาตั้งนานอะไรเงี้ยเรารู้สึกดีใจมากเลยขอบคุณมากๆเลยนะ หรือสำหรับใครที่ติดตามใหม่ก็ขอบคุณมากๆเช่นกันครับผม โอเค เกมในคลิปนี้ตั้งใจเลือกให้แล้วนะจะเป็นเกมอะไรกันบ้างก็มาดูกันเลยครับผม แต่อย่าลืมนะ ชื่อเกมอยู่ในช่องคอมเมนต์แทนครับผม ดูคลิปนี้แล้วชอบเกมไหนก็สามารถดูชื่อเกมจากในช่องคอมเมนต์ได้เลยจะปักหมุดเอาไว้คอมเมนต์แรกแล้วครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้จะเป็นเกมอะไรกันบ้างก็มาดูกันเลยครับผมโอเค let's go เกมอันดับที่สิบ Ace Racer ต้องบอกว่าสำหรับใครที่รอคอยเกมมาแข่งรถอยู่ก็ต่อในเกมนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วครับผม ซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมมาแข่งรถครับผมในเกมนี้คือจะมีระบบ rank ด้วยนะ เราสามารถไต่ rank ได้ครับผม ความเจ๋งเกมนี้คือเราสามารถแข่งกับเพื่อนได้ด้วย คือเราสามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้นะ ในเกมก็คือจะมีรถหลายคันให้เราเลือกใช้ด้วย คือรถแต่ละคันเนี่ยจะมีเทอร์โบให้เราใช้ด้วยนะ ซึ่งต้องบอกว่ารถเทอร์โบของแต่ละคันเนี่ยไม่เหมือนกันนะ คือเทอร์โบบางคันเนี่ยอาจจะวาร์ปได้ บางคันเนี่ยอาจจะบินได้เลยทีเดียวนะ ซึ่งต้องบอกเพื่อนๆเลยว่าเกมนี้คือรถแต่ละคันเนี่ยคือเท่แล้วก็จะจ้านมากๆเลยนะ ซึ่งแน่นอนว่าเราสามารถปรับแต่งรถของเราได้ที่สำคัญเนี่ยเราเองสามารถปรับแต่งตัวละครของเราได้อีกด้วยนะภายในตัวเกมเนี่ยจะมีชุดแฟชั่นต่างๆให้เราใส่อีกด้วย และจะมีท่า pose ให้เราด้วยนะเวลาเราได้ เอ็ม วี พี อะไรเงี้ยเราสามารถโพสท่าได้ครับผม เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่เก้า Downland นี่เป็นเกมเอาชีวิตรอดมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมแนวเอาชีวิตรอดที่มีระบบครบเครื่องก็นี่แล้วครับผม ซึ่งเกมเนี่ย map กว้างใหญ่มากๆเลยนะ เพราะนี่คือเกม Open World ครับผม เราสามารถสำรวจ map ต่างๆได้ ซึ่งภายในตัวเกมเนี่ยน่าสนใจมากๆเลย เราสามารถต่อสู้กับเหล่าบอสต่างๆ มากมายได้ครับผม จะมีลูกเล่นเนี่ยเยอะมากๆเลยนะ ซึ่งแน่นอนนี่เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดครับผม เราสามารถสร้างบ้านครับของต่างๆได้ คือจะมีม้าให้เราขี่ด้วยเกมนี้ เราสามารถขี่ม้าสำรวจ map ต่างๆได้นะ เราสามารถเก็บของต่างๆได้อีกด้วย นี่เป็นเกมที่มีระบบครบเครื่องแล้วก็น่าเล่นมากๆเลยนะสำหรับใครที่อยากได้เกมแนวเอาชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ก็เกมนี้เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผม แต่ไม่ต้องกังวลเลยเกมเล่นคนเดียวก็สนุกอยู่แล้วนะ เพราะว่าในเกมนี้จะมีลูกเล่นเยอะมากๆเลย ซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตนะก็เล่นนะลูกเล่นเยอะมากๆเกมนี้ภาพก็สวยมากๆเลยด้วยนะ เกมอันดับที่แปด Auto Life i Brazil ครับผมสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนว จี ที เอ ก็นี่เลยนะ นี่เป็นเกมที่ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย ภายในตัวเกมนี่คือจะมีรถให้เราขับเล่นอีกด้วย เราสามารถขับรถไปตามเมืองต่างๆได้ครับผมต้องบอกกันว่าเกมนี่คือจะมีท่าเต้นให้เราใช้ด้วยนะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่อยากได้เกมแนวที่เราสามารถเต้นในตอนว่างได้ก็นี่เลย เล่นเกมนี่คือไม่ต้องคิดอะไรมากก็ได้ คือเข้ามาเดินเล่นเฉยๆหรือเข้ามาเต้นเฉยๆก็ได้นะ เกมนี่คือจะมีท่าเต้นให้เรากดดูอย่างที่บอกครับผม ภายในตัวเกมเนี่ยคือจะมีรถหลายๆคันให้เราเนี่ยเลือกใช้ด้วย ต้องบอกว่าตามเมืองต่างๆ คือจะมีร้านต่างๆด้วยนะ เช่นร้านตัดผมอะไรอย่างนี้ เราสามารถเข้าไปแต่งตัวได้ก็ผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะ ต้องบอกกันว่าเกมนี้ไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้ก็ผมเป็นเกมออฟไลน์นะ เกมอันดับที่ เจ็ด Clash Gangster Mafia Online สำหรับใครที่ชอบในเกม ที พี เอส หรือว่าเกมยิงปืนก็นี่เลยนะ ต้องบอกว่านี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากครับผมเป็นเกมแนวมาเฟีย ซึ่งภายในเกมนี่คือจะมีอาวุธเยอะด้วย คือในเกมนี้จะมีรถให้เราขับด้วยนะ คนอื่นใช้ปืนใช่ไหมแต่เราสามารถใช้รถเนี่ยขับไล่คนอื่นได้ด้วยนะ เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆครับผมแน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมในออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะก็เล่นครับผมซึ่งเกมนี่คือเจ๋งมากๆเลยนะ คือระบบการขับเคลื่อนต่างๆในเกมนี่คือ smooth แล้วก็ลื่นไหลมากๆแล้วครับผมสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมและยิงปืนอยู่แล้วก็นี่เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะ แน่นอนว่าเกมนี้ต้องใช้เน็ตนักเล่นครับผมเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้นะภายในตัวเกมคือจะมีอาวุธหลากหลายแบบให้เราเนี่ยใช้ด้วยสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมมาเฟียก็นี่เลยนี่เป็นเกมออนไลน์แต่รูปแบบต้องใช้เน็ตนักเล่นนะภาพสวยพอสมควรครับผม เกมอันดับที่หก Gaming Cafe พี ซี Building Game ครับผมนี่เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเกมหนึ่งนะสำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของร้านหรือว่าอยากเป็นเจ้าของร้านเกมอะไรเงี้ยลองดูเกมนี้ได้เป็นเจ้าของร้านคอมอะไรเงี้ยคือเราต้องดูแลร้านทุกอย่างเลยนะคือไม่ว่าจะเป็นการดูแลลูกค้าหรือว่าการติดตั้งคอมหรือแม้กระทั่งการโหลดเกมเข้าเครื่องต่างๆคือเราต้องทำหน้าที่ทุกอย่างเลยเราต้องบริหารจัดการร้านอะไรเงี้ยนะซึ่งแน่นอนเราต้องแก้ปัญหาต่างๆภายในเกมด้วยคือจะมีลูกค้าสองคนอะไรเงี้ยแต่ว่าในร้านเราเนี่ยมีคอมอยู่เครื่องเดียวอะไรเงี้ยเพื่อจะทำไงอะไรเงี้ยนะเราต้องรับมือปัญหาต่างๆมากมายในเกมนี้เลยแต่ต้องบอกว่าเกมนี้คือเราสแกนให้แล้วว่าคนขี้เบื่อก็สามารถเล่นเกมนี้ได้นะคือสนุกมากๆครับผมสำหรับใครที่สนใจแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะเก็บเกมนี้เอาเล่นตอนไม่มีเน็ตได้นะ เกมอันดับที่ห้า Heavy Machines and Construction สำหรับใครที่บอกว่าเนี่ยโอ้ไม่อยากเป็นเจ้าของร้านเกมอยากเป็นเจ้าของร้านหรือว่าเจ้าของบริษัทก่อสร้างมากกว่าอะไรเงี้ยก็นี่แล้วก็ผมซึ่งภายในตัวเกมเนี่ยคือเป็นเกมแนวจำลองการก่อสร้างต่างๆนะแน่นอนว่าเราต้องขนย้ายสิ่งของต่างๆมากมายเลยแล้วก็จะเป็นการก่อสร้างเมืองต่างๆด้วยซึ่งด้วยความในเกมนี่คืออารมณ์คล้ายเกมในก่อสร้างใช่ไหมคือแน่นอนว่าจะมีรถหลายคันให้เราเลือกใช้ครับผมคือจะมีรถหลายแบบเลยซึ่งแน่นอนว่าเราต้องขนย้ายหรือแม้กระทั่งการบรรทุกต่างๆหรือแม้กระทั่งการก่อสร้างต่างๆของเกมนี่คือเต็มรูปแบบแล้วก็ผมสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมอะไรที่มันก่อสร้างอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะการใช้งานของรถแต่ละแบบก็จะแตกต่างกันออกไปนะคือจะมีภารกิจให้เราทำด้วยในเกมนี้ซึ่งต้องบอกกันนะว่าเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์คือไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้แถมในเกมนี้ภาพสวยมากๆเลยด้วยนะคือจะมีหลายมุมมองด้วย เกมอันดับที่สี่ Polyfield นี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะนี่เป็นเกมสงครามโลกที่มีระบบครบเครื่องมากๆครับผมซึ่งแน่นอนเกมนี่คือจะมีอาวุธเยอะมากๆเลยนะเราเองสามารถเก็บอาวุธคนอื่นมาใช้ได้ด้วยนะเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยครับผมซึ่งการเดินหรือว่าระบบการขับเคลื่อนต่างๆเกมนี่คือ smooth แล้วก็ลื่นไหลมากๆเลยนะคือมันดุเดือดมากๆแล้วครับผมเป็นเกมที่มันมากๆเลยคือต้องบอกว่าเกมนี้คือภาพสวยแล้วก็ระบบเสียงเนี่ยคือสมจริงมากๆเลยนะคือลองเล่นดูได้ จะมีหน่วยทหารหรือว่าจะมีตำแหน่งทหารให้เราเนี่ยเลือกเล่นด้วยนะเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆแล้วครับผมคือต้องบอกว่าเกมนี้เราสามารถเล่นกับบอทได้นะคือเล่นออฟไลน์ก็ได้ครับผมแต่ว่าเรายังสามารถเล่นออนไลน์แบบ สามสิบสองต่อ สามสิบสอง ก็ได้เหมือนกันนะคือจะมีหลาย map มากๆครับผมซึ่งแน่นอนนอกจากเก็บอาวุธได้แล้วนี่คือเรายังสามารถเลือกตำแหน่งการเล่นได้ด้วยนะคือใช้เน็ตก็เล่นได้ไม่ใช้เน็ตก็เล่นได้เกมนี้ เกมอันดับที่สาม Wintercraft สำหรับใครที่ชอบในเกมแนวเอาชีวิตรอดก็นี่แล้วก็ผมได้เป็นเกมที่น่าสนใจมากๆอีกเกมหนึ่งนะคือในเกมนี่คือเราจะได้เอาชีวิตรอดในฤดูหนาวก็ผมคือในป่าที่เต็มไปด้วยหิมะเลยอะไรอย่างนี้คือแน่นอนเกมเนี่ยเราสามารถสำรวจ map ได้เพราะใน map ในเกมนี่คือค่อนข้างกว้างใหญ่มากๆครับผมเราสามารถไปหาของตามเมืองต่างๆได้นะซึ่งแน่นอนในเกมนี่คือจะมีของเยอะมากเราสามารถ craft ของต่างๆได้นะเราสามารถก่อไฟเพื่อเอาชีวิตรอดได้อย่างที่บอกเกมนี่คือ map ค่อนข้างกว้างนะสำหรับใครที่จะได้เกมแนวเอาชีวิตรอดออฟไลน์เอาเล่นคนเดียวก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆเลยนะเกมนี้ภาพสวยพอสมควรครับผมเกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบเลยไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะมีในเรื่องแล้วก็มี quest ให้เราทำด้วยนะ เกมอันดับที่สอง War Legends ครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมเราสร้างฐานหรือว่าเกมแนววางแผนก็นี่นะครับผมซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถสร้างฐานแล้วก็ผลิตทหารเพื่อไปต่อสู้กับผู้อื่นได้นะคือจะมีตัวละครเยอะมากๆเกมนี้ซึ่งแน่นอนเราสามารถเล่น พี วี พี กับผู้เล่นคนอื่นได้นะคือจะมีตัวละครเยอะมากๆเกมนี้มีตัวละครจากหลายๆเผ่าเลยคือนอกจาก พี วี พี แล้วเนี่ยเรายังสามารถเล่นเป็นทีมได้ด้วยและเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมมาสร้างฐานหรือว่าอยากได้เกมแนววางแผนก็นี่เลยนะเกมนั่นคือจะมีลูกเล่นเยอะมากๆครับผมเล่นเอามันอย่างเดียวก็ได้ในเกมนี้สำหรับใครที่ชอบในเกมแนววางแผนอยู่แล้วก็เกมนี้น่าสนใจมากๆเลยนะแน่นอนในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตนักเล่นครับผมเกมนี้ภาพค่อนข้างสวยนะคือมันมากๆแล้วครับผมระบบครบเครื่องแล้วก็น่าเล่นมากๆเลย เกมอันดับที่หนึ่ง Not Me นี่เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆอีกเกมหนึ่งนะนี่เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดครับผมคือเราเนี่ยติดอยู่ในเกาะใช่ไหมคือในการเล่นแต่ละตาเนี่ยคือเราต้องติดอยู่ในเกาะอยู่แล้วนะคือในเกาะนั้นจะมีผู้เล่นคนอื่นด้วยแน่นอนเราต้องเอาชีวิตรอดแล้วก็รอดไปจากเกาะนี้ให้ได้อะไรอย่างนี้แต่ต้องบอกกันว่าเกมนี้ไม่ได้มีแค่ผู้เอาชีวิตรอดเท่านั้นครับผมแต่ว่าจะมีเหล่าผู้ร้ายด้วยนะสำหรับใครที่เล่นเป็นผู้เอาชีวิตรอดก็ต้องซ่อมเรือต่างๆแล้วก็เอาชีวิตรอดออกจากเกาะนี้ให้ได้แต่สำหรับใครที่เล่นเป็นผู้ร้ายก็ต้องขัดขวางอะไรอย่างนี้คอยไปแอบทำลายเรือต่างๆเพื่อให้ผู้เอาชีวิตรอดเนี่ยคือเอาจากเกาะได้อะไรอย่างนี้นะเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆครับผมสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมนักฆาตกรอยู่แล้วก็นี่เลยได้เป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะแน่นอนด้วยเกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตนักเล่นนะภายในตัวเกมเนี่ยคือมีระบบครบเครื่องแล้วก็ภาพสวยพอสมควรนะ โอเคคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนก็ผมมาเจอคลิปหน้านะสำหรับใครที่ อยากได้เกมอะไรเพิ่มเติมหรือว่ามีเกมอะไรแนะนำเราก็สามารถแนะนำกันได้นะเพราะงั้นสำหรับใครที่อยากได้เกมอะไรแนวไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะไม่ต้องกังวลก็ผมคือผู้ที่คอมเมนต์มาเนี่ยคือจะอ่านอยู่แล้วก็ผมคือสามารถคอมเมนต์มาได้เลย ที่สำคัญเนี่ยคือถ้าดูมาถึงตอนนี้ยังไม่มีเกมที่ถูกใจก็เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมานะจะมีคลิปขึ้นมาแล้วก็ผมและจะมีเกมเล่นอีกเพียบเลยนะรอให้เพื่อนๆกดเข้าไปดูก็ผมเพื่อนๆสามารถกดดูคลิปต่อไปได้เลยนะโอเคอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับผม See you again my friend บ๊ายบายขอบคุณที่เข้ามาดูนะฝากตัวด้วยครับผม